สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ก็จะพา มาดูการหา สูตร หาหลักหน่วยบนกัน สูตรนะ สูตร หา หลัก หลักหน่วยบนเห็นไหม มองเห็นเนาะ ก็ไปดูเอ สูตรก่อนคือว่าหลักสิบบนก่อน ไม่ใช่ไอ้หลักหน่วย เอานี่นะนี่ นี่คือสูตรหลักสิบบนที่อาจารย์เสนอ ไปคลิปที่แล้ว คือมันมีสองสูตรนะ ให้ทุกคนเข้าใจว่ามีสองสูตรแต่ว่าสูตรหนึ่งมัน เมื่อเรามาชนกันแล้วมันก็ไปได้เลขตัวนี้มาใช่ไหมเจ็ดสี่หนึ่งห้าหก แต่ว่าสูตรที่หนึ่งเห็นไหมเนี่ย มันจะมีศูนย์ แต่ถ้าทุกคนเอาแต่สูตรที่หนึ่งใช่ไหม เอาแต่สูตรที่หนึ่งมันก็จะมีได้ได้เลขนี้นะสูตรที่หนึ่งมันจะมีแบบนี้ ศูนย์ มันจะมีศูนย์ใช่ไหม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สี่ ห้า มีหกมีเจ็ด มีแปดเนี่ย นี่คือหลักสิบ สูตรที่หนึ่ง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเลขมันพวกนี้ซ้ำกันหมด เนี่ยเจ็ดก็ซ้ำใช่ไหม สี่ก็ซ้ำ หนึ่งก็ซ้ำ นี่ นี่ได้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว ได้เจ็ดตัว ทีนี้สูตรที่สองเนี่ยมันไม่มีศูนย์ไง เออหลักสิบไม่มีศูนย์ มันมาชนกันไม่ได้คือมันมาเข้าสูตรหนึ่ง พอเสร็จปุ๊บก็ เราก็จะเอาเด่นมาคัด เอาหลักสิบมาคัดเด่น นี่อาจารย์วงไว้นี่ ยังไงอาจารย์ก็บอกว่าเก้าศูนย์หนึ่งมีมีเห็นใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย คือเป็นเลขเด่น ที่อาจารย์ได้ ใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรก็คือมันเข้ามานาน คือเราต้องเข้าใจว่ามันเข้านานถ้ามันหลุดออกไป หรือทุกคนจะเลือกเอาแค่สูตรเดียวก็ได้ สูตรเดียว ไม่ต้องเป็นต้องสองสูตรชนหรอก เลือกเอาชอบสูตรนี้สูตรนี้ ก็ลองพิจารณาดู อย่าไปทิ้ง ไม่ใช่ว่าอุ้ยไม่เข้าแล้วทิ้งเลยเพราะว่ามันเข้ามานานต้องเข้าใจว่ามันเข้ามานาน เมื่อเข้ามานาน ก็เก็บมันไว้ มันผิดอะดีแล้ว งวดต่อไปมันคงจะจะเข้านะ ก็มาดู ดูตัวเลขที่ผ่านมากัน ทุกสูตร เริ่มแรกเลย เริ่มแรกคลิปแรก คลิปแรกเลยนะ อืมอันนี้คลิปแรก คลิปแรกนะครับ พอคลิปแรกปุ๊บนี่ อาจารย์เด่นเด่นไปไหนเด่นเราที่ได้ก็คือเด่นตัวนี้นะเด่นตัวนี้เจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เออ เลขห้าตัว หลังจากนั้นก็จะมาเด่นตัวนี้ อืม คัดได้ที่วงไว้นี่คือเก้าศูนย์หนึ่งใช่ไหมเนี่ยคือเน้นไปที่เก้าศูนย์หนึ่งเหมือนเดิมจุดไว้เนี่ย คู่ชุดมัน คู่ชุดมันนะ อันนี้คือภาพรวมนะครับภาพรวม แต่ ไม่อันเน้นไว้เลขเลขที่เน้นไว้ไม่มา ไม่มามันมามาตัวเลขไม่เน้นนี่นี่ตัวนี้เก้าเจ็ดเก้าใช่ไหมนี่นี่นี่เจ็ดเก้าแล้วเนี่ยนี่เนี่ยเจ็ดเก้าเห็นไหม อืม เพราะว่าอะไรมันติดจุดเก้านี่ไงตัวเนี้ยเก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้คลิปที่คลิปแรก แล้วก็มาดูอีก นี่คลิป นี่อีกคลิปหนึ่ง อันนี้คลิปไปคลิปว่าที่อาจารย์บอกว่าชุดเต็มนะชุดเต็มนะ ก็ยังเน้นอยู่เหมือนเดิม ไม่ว่าคลิปไหนอาจารย์ก็จะบอกว่า เด่นเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่ง เหมือนเดิม เลขเจ็ดตัวนี่จะต้องมีตัวนี้ เก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าเงี้ย เก้า ทีนี้เจ็ดเก้าเราวงไว้มันไม่มาที่เราวงมันมาออกตัวนี้ เจ็ดเก้าเห็นไหมเจ็ดเก้านะ อ่า ทีนี้ ที่บอกว่าถ้าแปดมาใช่ไหม เห็นไหม ถ้าเขาบอกว่าดังแปดมามาก อาจารย์ก็บอกว่า ถ้าแปดมาเนี่ย เมื่ออาจารย์เน้นไปที่เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งนะ และตัวนี้ก็มีกี่ตัวเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ยบล็อกเนี่ยอาจารย์จะบอกไว้เลยว่า เป็นบล็อกเป็นบล็อกเลขแปดมาใช่ไหมอาจารย์คัดมาจากนี่เนี่ยสี่แปดใช่ไหมนี่สี่แปด อันนี้ห้าแปดนี่ อันนี้เจ็ดแปดนะ เจ็ดแปดตัวนี้ แล้วก็มาหนึ่ง หนึ่งแปดตัวนี้นะ แล้วก็หกแปดหกแปด นี่หกแปดตัวนี้เห็นไหม ที่อาจารย์ตัดออกดึงออกมาข้างนอกแล้วนะดึงออกมานอกถ้าว่าแปดมา จะอาจารย์จะอธิบายไว้ในคลิป ถ้าแปดมาเนี่ยถ้าแปดมา ถือว่าเลขตัดนี่ผิด แต่นี่มันไม่เคยผิดเลขตัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวนี้นะไม่ผิด ไม่เคยผิด เมื่อมันไม่เคยผิดเนี่ย มันก็ลองมาตัดดูไงเราลองตัดดู มันก็ตัวนี้นะ สำหรับหกแปดใช่ไหม หรือหกแปดที่ดังมากเนี่ย มันไม่มีอะไรมันไม่มีเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านี่เนี่ยโดนตัดเลยเนี่ยไม่มีเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า หกแปด แล้วก็ เจ็ดแปดเนี่ยมันก็ไม่มีเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าโดนตัด ใช่ไหม อืม ส่วนสี่แปดมันไม่มีเก้าศูนย์หนึ่งเมื่ออาจารย์เล็งเล็งไว้แล้วว่าเด่นมันต้องมีติดเก้าติดศูนย์ติดหนึ่ง สี่แปดมันไม่มีเก้าศูนย์หนึ่งก็ตัดทิ้ง แล้วก็ห้าแปดมันไม่มีเก้าศูนย์หนึ่งก็ตัดทิ้ง สรุปแล้วเลขที่จะ เลขแปดมาได้นี่คือมีหนึ่งแปดเท่านั้นนะ ถ้ามันมาได้ที่งวดที่ผ่านมานะ เลขหกแปดดังยังไงก็โดนตัด สรุปแล้วก็มาไม่ได้จริงๆ ใช่ไหม อันนี้เป็นอธิบายสูตรที่ผ่านไปแล้วนะ แล้วก็มาดูอีกคลิปนี้ อีกคลิปหนึ่งจะลงไปสามสี่คลิป อันนี้บอกว่าอธิบายว่า ถ้า ถ้าเก้าศูนย์หนึ่งไม่มาถ้าเกิดมันมาเจ็ดเจ็ดแปดล่ะนี่อาจารย์จะคุยอย่างนี้นะ แต่อาจารย์ก็ยังเน้นไปที่เก้าศูนย์หนึ่งเหมือนเดิมเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งเหมือนเดิม ก็มาออกตัวนี้ มาออกเจ็ดเก้าตัวนี้มันไม่ได้ออกบนไงมันไปออกล่าง ก็ถือว่า มันเป็น มีครั้งนี้แหละที่มันไม่มีติดบนมา ปกติแล้วเลขที่อาจารย์คำนวณมันจะติดบนนะ แล้วมาดูอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ อาจารย์ก็มาเน้นไว้ที่เก้าศูนย์หนึ่งใช่ไหม เก้าศูนย์หนึ่งพอเก้าศูนย์หนึ่งปุ๊บ มันก็จะมาออกตรงนี้ เจ็ดเก้าคือเลขชุดนี้มันมันไม่ออกบน มันไปออกล่าง อ่า แต่เด่นเด่นเนี่ยศูนย์นี่ก็มาบนเก้านี่มาล่างก็ถือว่าติดติดทั้งคู่แต่ ทุกครั้งมันจะมีบนติดมา ตลอดและมา ห้อยตามมาด้วยสองตัวล่างในในเลขบล็อกนะ จะเป็นแบบนี้ นี่ อีกคลิปหนึ่งที่ดันลงมาถ้าคนเห็นคลิปแล้วกระดาษที่ลงคลิปแล้ว ก็จะรู้ว่าอาจารย์เน้นอะไรอาจารย์เน้นเลยเก้าศูนย์หนึ่ง เห็นไหม หกแปดเนี่ย ที่เขียนไว้เนี่ยจำได้ว่าอาจารย์ว่า มันไม่มันมาไม่ได้หรอก มันมาไม่ได้ตั้งแต่เลขตัวนี้แล้วที่จะบอกว่า เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย มันจะโดนตัด อาจารย์เขียนไว้บนหัวเฉย ว่ามาไม่ได้ มันมาไม่ได้ย้อนไปดู แล้วไปวงไว้เราไม่ได้เน้นไว้เน้น มันก็มาออกตัวนี้เจ็ดเก้าใช่ไหมเจ็ดเก้าตัวนี้ ก็ ก่อนที่จะไปดู หลักหน่วย หลักหน่วยการหาหลักหน่วยบนนะ ก็ ไปดูคำเตือนกันเหมือนเดิม คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณตามสูตรความน่าจะเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ไปดู วิธีการหา หากัน ก็ ขอให้ทุกคนเข้าใจนะว่า มันเป็นการคำนวณ การคำนวณเนี่ย มันอาจจะเข้า หรือผิด ไปบ้าง เราก็ต้อง ทำใจนะทำใจ เออไม่มีใครหรอกที่จะมี โชค ทุกงวดทุกครั้ง ยากยาก ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ โชควาสนา ก็ เพียงแต่เอาเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง สูตรหลักหน่วยนี่ อาจารย์ก็ คิดค้นมาตั้งแต่ปีหกห้านะ ย้อนไปนะย้อนไปนะย้อนไปให้ดู ถ้าไม่เข้านานนี่จะเอาไม่จะไม่เอามาให้มาลงให้ดู ต้องเข้าใจตรงนี้ ก็อยากให้เก็บไว้ มันผิดก็อย่าไปท้อเพราะอะไรเพราะว่า มัน มันมีโอกาสมันผิดก็แพ้นผิดไปไง สำหรับสูตรที่หนึ่ง เก็บไว้ดูเป็นแนวทางไปเชื่อมเขาเรียกว่าไปเชื่อม เอาไปชนกับสูตร เซียน คนอื่นๆเขาใช่ไหมอาจารย์คนอื่นเขา เพราะว่าแม้แต่อาจารย์ก็ยังเอาไปดูสูตรไปดู เลขที่เขาคำนวณ คนอื่นเลยว่ามันชนกับของเราไหม เออเอออะไรมันชนกันน่าจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ที่ ที่มาที่ไปมันนะมันเป็นการคำนวณระยะยาว ก็มาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อน สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง เราก็จะตั้ง รางวัลที่หนึ่งเลยเก้า สี่นะครับหนึ่งนะครับ สาม เก้าห้า สี่สามนะ อันนี้คือจะมองให้เห็นภาพเลย อาจารย์จะทำให้มองให้เห็นภาพ ปึ๊บ ก็จะใช้ นี่นะ ตัวนี้ก่อนเลย ห้าเอาหลักเอาหลักหน่วยบน บวกด้วย นะครับบวกด้วย หลักสิบล่าง มันจะได้เก้านะ เดินหน้าสอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ถอยหลังอีกสองก็คือแปด เจ็ดนะ ทีนี้ไอ้ตัวนี้คือเอาสี่กับสามมาบวกกันเอาเลขท้ายสองตัวล่างมาบวกกันได้ไหลได้เจ็ด เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่งเลขทุกตัวต้องมีห้าตัว มีห้าตัวนะ ส่วนตัวนี้ เอาหลักแสนนะครับหลักแสน หลักแสนมา แสนมาเนี่ย เดินหน้าสองเหมือนกัน สี่ห้าหก แล้วก็ถอยหลังสองเหมือนกันสามสอง เราจะได้สูตรที่หนึ่ง คืออะไรเราเขียนเรียงเลยศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ห้า ห้าแล้วหกนะหก อันนี้เจ็ดกับแปด เก้า มันก็ครบนะ มันครบ ครบก็ต้องเอามันเป็นสูตร นี่คือ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สองมาดูสูตรที่สอง เหมือนเดิม ก็เอาเก้า สี่หนึ่ง สามเก้าห้า สูตรนี้จะเราจะไม่เอาสองตัวล่างมาแล้ว เราก็จะ ใช้นะ ใช้หลักร้อยเนี่ยครั้งใช้หลักสิบครั้งหนึ่งหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครั้งหนึ่ง และก็ หลักหมื่นเอ้ยหลักพันหลักพันสองครั้งเออ เราก็จะมาบวกกันแล้วนะ เนี่ย สอง บวกด้วยเก้า เป็นไร สองบวกด้วยเก้าก็ได้ หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ ได้ห้านะ ห้าคูณด้วยสอง นี่บวกนี่คูณนะก็ต้องจำไม่ได้นะ บวกด้วยสองเป็นศูนย์ ห้าสองสิบเป็นศูนย์ศูนย์เดินหน้าไปอีก เดินไปอีกได้ศูนย์แล้วเดินหน้าไปอีกสอง เดินหน้าไปอีกสามนะศูนย์หนึ่งสองสามอ่ะ หลังจากนั้นก็มาดูตำแหน่งนี้หนึ่งใช่ไหมหนึ่งเราลงมาสองสาม ตำแหน่งที่ห้าห้าคือหกเจ็ด นี่คือสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งจะให้ดูสูตรที่หนึ่ง ก็คือสูตรนี้ใช่ไหม ได้คิดไปแล้ว สูตรที่หนึ่งนี่คือสูตรที่เนี้ยสูตรเนี้ยสูตรเนี้ย เนี่ยสูตรเนี้ย คำนวณตั้งแต่ปีหกห้านะให้ทุกคนเข้าใจว่า คำนวณตั้งแต่ปีหกห้าผิดอยู่อันนี้ผิดอยู่สองครั้งนะครับผิดสองครั้ง ส่วนสูตรที่สองนี่ ปีหกห้าเหมือนกันมาถึงปัจจุบันนี่ผิดอยู่สี่ครั้งนะครับ อ่านี่ผิดสี่ครั้ง อันนี้สูตรนี้คือ เดี๋ยว เขียนไว้ก่อน เห็นไหมนะ ผิด สองครั้ง เออตั้งแต่ปีไหนตั้งแต่ปีหกห้ามานะ ถึงปัจจุบันนะส่วนตัวนี้ ผิด สี่ครั้งตั้งแต่ปีหกห้าเหมือนกัน จนถึงปัจจุบันนี่ ถามว่า น่าเก็บไว้ มันคือมันนานไง ความนานของมัน เขิมก็เข้าเข้าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะผิดต่อกันนะ มันไม่ใช่ว่าผิดผิดผิด สี่ครั้งก็เมื่อไหร่ผิดแล้วก็นานยาวไปอีก ก็เอาไปเป็นแนวนะครับ ให้ทุกคนเอาไปเป็นแนวแนวทาง ไปชนกับสูตร อาจารย์อื่นเขา เขาว่าเราเมื่อเราชอบสูตรเขาแล้วเราก็ต้องลบเคารพ ในการคิดของเขา แค่นั้นแหละ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเอง อย่าไปแบบว่าพอผิดแล้วก็แอนตี้ กว่าจะคิดมาได้ ปากกาก็ต้องหมดนะ สอนก็จางหมดแล้วนี่ ทำไมต้องอยากคิด อาจารย์ชอบคิดชอบคำนวณ แล้ว ก็อยากให้ อยากทำให้อยากทำอยากคนมันชอบเนาะ เมื่อคนมันชอบใช่ไหมถามว่าคนเรา มันมีความหวังกันทุกคน เอ่อความหวังทุกคนนั่นแหละ ตั้งแต่ วันที่หนึ่งวันที่สิบหกอ่ะใครก็อยากหวังถามว่าคุณไม่ คุณไม่ ที่เห็นเขาถูกรางวัลน่ะถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่ลองซื้อสลากสลากกินแบ่งดู แล้วคุณจะถูกไหมล่ะ ก็คุณก็ได้แค่คิดแต่คือเมื่อแต่คุณลงมือซื้อ นะ มันก็มีโอกาส โอกาส แล้วแต่บุญวาสนาเพราะฉะนั้น เราอยากถูกรางวัล แต่บุญไม่ทำบุญเก่าเราไม่รู้หรอกว่า มัน มันมาเยอะขนาดไหน เห็นไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ ก็มาดูสูตรที่สองกันต่อ ก็มาเรียงใหม่เลยนี่นะ สูตรที่สองก็จะอยู่ประมาณนี้นะ อ่าดูนะนี่นะ นี่คือสูตรที่สองนะ สูตรที่สอง เราก็จะได้ตัวเลขตัวนี้มาเป็น ศูนย์ หนึ่งสองสามนี่ ห้าหกเจ็ดนะทุกคนนะ ถามว่าเลขบางมันมันเยอะก็จริงเนี่ยแต่มันซ้ำกันไง เนี่ยสองกับสามก็ซ้ำกันนี่ละใช่ไหมหนึ่งสองสามไม่หนึ่งสองสาม เลขชุดเนี่ย สูตรนี้นะสูตรเนี้ยแล้วแต่ใครจะชอบสูตรหนึ่งสูตรสอง แต่สำหรับอาจารย์อาจารย์ชอบสูตรที่สองนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราเอาสองสูตรเนี่ยมาชนกันนะครับ มาชนกันนะ จะไม่ชนก็ได้ จะชนก็ได้ ชนน่ะในเมื่อมันดูไม่ยากไม่ยากหรอกเพราะว่าข้างบนนี่มันเก้าตัวแล้วนี่เก้าหรือสิบตัวสิบตัว งั้นต้องไม่ต้องชนแล้วเอาอันน้อยไว้ก่อน เราเล่นอันน้อยเลย นี่กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหม เนี่ยเจ็ดตัว ทีนี้ พอเราได้ เราได้สูตร หลักหน่วยใช่ไหมเราก็จะมาเทียบ มาเทียบว่า เด่น เด่นบนงวด ต่อไปเนี่ย มันออกอะไร เด่นบนงวดต่อไปมันจะเป็นตัวนี้นะ เพราะเราคำนวณจากสามเก้าห้าใช่ไหม เด่นบนต่อไปงวดต่อไปมันจะมันก็จะหาจากสูตรนี้ไง ทุกคนจำได้ไหม สาม เก้าห้า สี่สามนะครับเหมือนกันนี่ เก้าศูนย์หนึ่ง แปดเจ็ดอันนี้กับบวกกันนี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งอันนี้ก็ มางี้ แปดเก้า ศูนย์ เจ็ดหกใช่ไหม เลขที่เหมือนกันสองชุด ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งอันนี้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งแสดงว่าเลขเหมือนกันสองชุดนี่นี่คือเลขเด่นนะ เด่นใช่ไหม เมื่อเราเมื่อเราได้เลขเด่นแล้วนี่เพราะมันเหมือนกันตัวนี้ไงเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง พอเหมือนกันสองชุด เราก็จะมาดูเลย มันชนอะไร นี่ตรงนี้เอง อืม นี่งวดที่ผ่านมาแล้วนะ นี่ที่วิธีการหานะ เออ เด่น อันนี้ เด่นนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นหลักหน่วยหลักสิบนะ เพียงแต่เลขขอให้มีอยู่ในนี้ไง ใช่ไหม พอเรารู้ว่าเฮ้ย เก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็มี ศูนย์มีหนึ่งใช่ไหม ไม่มีเก้า แสดงว่า แสดงว่าเนี่ย เลขตัวเนี้ย เรารู้แล้วว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็มีศูนย์กับหนึ่งแหละ มองให้เห็น เนี่ยเราคัดออกมาจากตรงนี้ที่เราหลักแต่มันจะมาหลักไหนไม่รู้แต่มันมาตรงกระเด่นเราไง หาเด่นไง ให้มาเทียบอย่างนี้แล้วมันจะน้อยตัวขึ้น ไม่ใช่ว่ามาเทียบแล้วเป็นหลักหลักหน่วยอะไรไม่ได้นะ มามาเทียบเอาว่าเออมันมันชนตัวไหน ใช่ไหม ก็ เลข อันนี้คือ อันนี้คือเลขหลักสิบนะ หลักสิบบนนะ มีห้าตัวนี่ หลักสิบบนมันมันมันมาออกเจ็ดล่างใช่ไหม ตัวนี้มันมาออกเรียกว่าเจ็ดล่าง มันไม่ออกบนที่จริงหลักสิบบนนี่ต้องมีติดติดบนนะ หลักสิบเนี่ยต้องมีติดบนให้เห็นแต่มันมาออกล่าง แต่ส่วน กำลังวันตัวนี้ มันมาออก ล่างตัวหนึ่งเจ็ด แล้วเรามาออกศูนย์บนตัวนี้เนี่ยมันมาเน้นที่ตัวหลักไอ้ไอ้ไปเน้นที่กำลังวันล่าง สูตรไปนะ ที่จริงมันต้องเน้นตัวนี้ เน้นขึ้นมาจากหลักสิบนี้มันต้องมี เด่นเด่นบนให้เห็น แต่มันมาหลักมันมามาล่างไง เราก็จะได้ อยู่เลขเนี่ยวิธีการหานะครับวิธีการหาเรา ก็เก็บไว้ เก็บไว้ดูสูตรไหนสูตรหนึ่งก็ได้ที่ทุกคนชอบ ถ้าชนกันเมื่อไหร่มันมันไม่มันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เราก็เก็บไว้ แต่ใจอาจารย์เนี่ย ก็จะชอบสูตรที่ สูตรที่สองมากกว่า นะ ไปที่นี่เลยนี่ไปที่สูตรตัวนี้ ไปนี่ มันคือเข้าใจไหมว่าโอกาสที่มัน สี่ครั้งนี่ไม่ใช่ติดต่อกัน มันไม่ได้ติดต่อกัน ก็ฝากไว้ครับ ฝากไว้ สำหรับ ท่านที่ชอบคำนวณอาจารย์สอนให้แล้ว มันจะผิดบ้าง เป็นบางครั้งนี่ก็อย่าไปท้อไม่ว่าโอ้ยไม่ไม่ถูกแล้วทิ้งเลยสูตรเอาไว้เป็นแนว เอาแนวไปเทียบ ก็เหมือนเราไป เหมือนเราไปหา หาปลาเนี่ยแหละ หนองเดียวกันน่ะสระไม่ต้องหนองสระสระเดียวกันเนี่ย สระเดียวกันเลย ลงเบ็ด บางคนก็หมานบางคนก็ไม่หมาน มันเป็นมันเป็นเรื่องของโชคนะ เอาไป เป็นแนวทางกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอให้ทุกคน เก็บไว้ถ้าชอบก็เก็บไว้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับและกดติดตาม เพื่ออะไรเพื่อให้เป็นกำลังใจอาจารย์ไง แล้วว่ามีสูตรใหม่ๆคิดค้นมานี่ คิดดูว่า คิดมาตั้งแต่ปีหกห้า เราจะใช้ปากกานี่เยอะขนาดไหน มันก็กี่งวดอะปีหนึ่งกี่งวด คิดมาเรื่อย ปากกาจนหมดสีหมดแล้วนี่ คิดเพื่ออะไรเพื่ออยากจะ สอนเข้าไปนี่นะสอนเข้าไปในคลิปเนี่ย แต่ไม่ได้เก่งหรอก แต่มันก็คิดมาแล้วมันออกมาเลขแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมออกมาแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้ไงแต่มันจะผิดก็มันเป็นเรื่องของการคิด ขอให้ทุกคนเข้าใจ ก็คือ ความคิดดีๆ ของทุกคน ก็ขอให้ เจอแต่สิ่งดีๆครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ